สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะไอซ์มีอะไรดีๆมาแนะนำกันค่ะ อย่างที่ทราบกันดีนะคะว่าในตอนนี้ค่ะบ้านเราค่าฝุ่น PM 2.5 เนี่ยสูงมากๆ แล้วก็สร้างปัญหาต่อสุขภาพต่อชีวิตประจำวันของแต่ละคนโดยเฉพาะไอซ์ค่ะ ไอซ์เป็นภูมิแพ้นะคะ แพ้ฝุ่นแพ้อากาศ เวลาเป็นทีก็จะคันตามร่างกายค่ะ แล้วก็สร้างปัญหามากๆเลย เราเป็นพริตตี้เป็น MC นะคะ เราก็จะไปทำงานจะไปยืนเกาไม่ได้บางทีก็เป็นแผลเป็นค่ะ รู้สึกไม่มั่นใจเลยค่ะ เพราะฉะนั้นไอซ์ก็ต้องหาตัวช่วยค่ะ ในที่สุดไอซ์ก็ได้เจออาหารเสริมซีรี่วันตัวนี้ค่ะ นี่เลยค่ะ ตัวนี้นะคะเขามีส่วนผสมของผลทับทิม ซึ่งเขาคัดมาจากผลทับทิมในแถบชายฝั่งทะเลตอนใต้ของประเทศสเปน ซึ่งเป็นทับทิมที่ดีที่สุดในโลกนั่นเองค่ะ ไอทานมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะคะ แล้วก็ทานง่ายมากๆค่ะ ผสมน้ำเปล่า 1 ซองต่อ 1 แก้ววันละ 1 ครั้งเท่านั้นค่ะ ตอนนี้นะคะอาการคันจากภูมิแพ้ต่างๆเนี่ยก็ได้หายไปแล้วนะคะ คราวนี้ก็หมดปัญหานี้ไปแล้วใช้ชีวิตง่ายมากๆเลยค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะใครที่กำลังเจอปัญหานี้อยู่นะคะ อาการคันจากภูมิแพ้ต่างๆค่ะ ลองซื้อมาทานเลยค่ะ ซีรีส์วันค่ะ ซองเขาจะเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวให้ดูนี่ อันนี้คือซองของเขานะคะ ทานง่ายมากๆ 1 ซองต่อน้ำ 1 แก้ววันละ 1 ครั้งเท่านั้น ใครที่อยากมีสุขภาพดีแล้วก็ผิวสวยใสลองซื้อมาทานเลยค่ะ